โอเค มา เริ่มต้นกันตั้งแต่ส่วนประกอบของเครื่อง เนาะส่วนประกอบของเครื่องมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะอันดับแรกที่เรามองก็คืออุปกรณ์ป้อนข้าว นะ อุปกรณ์ป้อนข้าวตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับตัว ลมดูด นะที่เครื่องให้มาก็จะมี บ่อเท อ่าดูดไปจนถึงตัว ไซโคลนตัวนี้มันจะแยกระหว่างลมกับวัสดุ ถุงสีเหลืองเนี่ยก็คือตัวกรองอากาศ สมมุติในกรณีที่มันมีฝุ่นเยอะ แล้วมัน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 กรองจากข้างในไม่หมด มันก็จะมาที่กรองอากาศเพื่อเพื่อ ไม่ให้มลภาวะเป็นพิษ ซึ่ง โดยปกติใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรา แต่ส่วนใหญ่ใส่ไว้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าถุงมันมีฝุ่นเยอะๆเต็มแล้วก็ รูดซิปออกนี้ อ่าทำความสะอาดนะครับ โดยตัว ตัวไซโคลนเนี่ยมันก็จะมีเป็นส่วนประกอบอยู่สามชิ้น ชิ้นบนสุดคือตัวใบพัดลม สีขาวๆครับอ่า ชิ้นล่างเนี่ยคือตัววนแล้วข้างในจะมีกรอง ในกรณีที่มันดูด ดูดไปแล้วมันดูดไม่ขึ้น ให้สันนิษฐานไปเลยว่ากรองมันตัน อ่าเพราะข้าวเราฝุ่นเยอะ เมื่อวานฝุ่นโคตรเยอะเลย เออก็ใช้ประมาณสักสองสามสัปดาห์เนี่ยถ้ามันดูดไม่ขึ้นเราก็ตันพอตันทำไง มันจะมีกิ๊บอยู่สี่ตัวเห็นไหมครับกิ๊บหนึ่งกิ๊บสองอ่ะ แล้วกิ๊บล็อกแล้วก็ยกหัวขึ้น เอากรองนั้นอะมาเป่า แต่ทีนี้กรองนั้นมาเป่าอาจารย์แนะนำว่าควรจะเป่าจากปั๊มลมของเราเพราะมันไม่มีน้ำ ถ้าไปไอ้ป๊อกแป๊กนี้ มันก็จะมีน้ำมีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะระบบลมเรากรองไว้ดีแล้ว นะครับก็เป่าเป่าให้สะอาดก็ประกอบคืนก็ใช้งานได้ปกติ นะครับส่วนที่หนึ่งพัดลมส่วนที่สองตัวไซโคลนกรองใช่ไหมครับตัวที่สามก็คือตัว ตัวลูกตุ้ม เห็นไหมครับลูกตุ้มเล็กๆเห็นไหม มาดู เห็นไหมฮะ
อ๋อค่ะ
ลูกตุ้มเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นคานพ่วงไว้กับ limit switch มันจะมีสวิตช์อยู่ ถ้าสมมติว่ามันเต็ม ข้าวมันเต็มถังนี้ ตัว limit switch มันจะทำงานโดยจะไม่ดูดข้าวเพิ่ม อ่าไม่ดูดข้าวเพิ่มจนกว่าระดับข้าวมันลงไป ตามลงมันก็จะดูดของมันเองอัตโนมัติ นะครับอ่ามีประกอบสามส่วนถึงตรงนี้มีอะไรสงสัย ไม่มีอ่ะคราวนี้เรามาดูรีโมท เรามาดูมาดูตัวควบคุมก็จะเป็นตัวรีโมท เห็นไหมครับตัวรีโมทเนี่ย ซึ่งตัวรีโมทเนี่ยมันก็จะมีปุ่ม on off นะครับในกรณีที่ตัวนี้มันก็คือสภาวะการทำงาน ช่วงแรกนะครับในกรณีที่เต็มแล้วมันไม่ทำงานมันอยู่ทำงาน คำว่า full ข้างล่างเนี่ยมันจะมันจะขึ้นสัญญาณสีเขียว อ่ามันขึ้น full คราวนี้แล้วมันก็จะตัดเอง พอ full ดับมันก็ทำงานเอง auto แต่เมื่อไหร่ที่มันขึ้น alarm ตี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  มันก็จะขึ้นกระพริบนะครับแปลว่าข้าวเนี่ยมันหมด ข้าวที่ดูดเนี่ยมันหมด เราก็ต้องเติมข้าวแต่ก่อนที่เราจะเติมข้าวเรามากด reset ใหม่ หนึ่งทีให้เสียงมันดับก่อน อ่า มันก็เหมือนกับเรียกเราอะกล้วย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 อะไรเงี้ยเออ <laughs> แล้วก็มากดให้มันดับ พอดับปุ๊บเราก็เติมเข้าแล้วเราก็มาเปิดใหม่ แค่นั้นเอง การทำงานของมันจะเป็นตัวดิจิตอลสองตัวสองชุดนะครับ ชุดแรกก็คือการตั้งเวลามันดูด ซึ่งอาจารย์ตั้งไว้ที่ดูดที่ สิบสอง วินาที พัก สิบห้า วินาที อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะจะเปลี่ยนใหม่ เราจะให้มันดูดนานขึ้น หรือให้มันดูด ให้มันพักน้อยลงก็ปรับได้นะครับ set set มันได้ อ่า โอเคไหมตรงนี้ สงสัยมีปัญหาไหม
เอ่อต้องสอบถามเรื่องการเซตอีกทีหนึ่ง
เออ เดี๋ยวจะเซตให้อีกทีหนึ่ง คือจริงๆแล้วตอนนี้มันเหมือนกับเราเซตไว้อะมันปกติแล้ว ต่อไปคือปั๊มลม ปั๊มลมแบบนี้เขาเรียกว่าปั๊มลมแบบ oil free นะครับ oil free ก็คือมันจะไม่มีน้ำมัน น้ำมันมีผลอะไรกับเครื่องยิงสี เนื่องจากแผ่นหัวยิงอ่ะมันเป็นแผ่นไดอะแฟรมที่กระพริบแบบรัวๆเลย คราวนี้ถ้าเกิดมีไอน้ำมันไป ไอน้ำมันมันไปจับเป็นคราบกับหน้า contact อ่ะ มันก็จะเกิดหัวยิงจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเราใช้ปั๊มลมแบบนั้นป๊อกแป๊กแบบนั้น มันจะมีน้ำมันเห็นไหมครับ มันจะมีไอน้ำมันเพราะมันมีน้ำมันอยู่ข้างล่าง มันก็จะไปทำจับเป็นคราบ แค่เป็นคราบหัวยิงก็เสียแล้ว อ่า อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง ปั๊มลมจะต้องไม่มีน้ำนะครับ ทางเราอ่ะ ทางทางดีจริงอ่ะเขาก็จะตั้งจุดกรองน้ำให้เราสองตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวนี้กรองขั้นต้นนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เราตั้งกรอง อ่าเราเราจัดให้แล้ว กรองขั้นต้นก็คือตัวนี้มันจะปรับแรงดันลมไม่ได้ มาเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น แค่กรองน้ำขั้นต้น เสร็จแล้วมันก็จะมาเข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองอีกขั้นหนึ่ง แต่ตัวนี้มันจะปรับแรงดันลมได้เพื่อให้เหมาะสมกับหัวยิงนะทำไมเราต้องเราไปเราต้องต้องมีตรงนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไมเราต้องมีตรงนั้น บางคนอ่ะเขาก็มีแค่ตรงนี้ตรงเดียว แต่คราวนี้เราดูแล้วว่าบางทีอ่ะปริมาณน้ำมันเยอะ แล้วบางทีอ่ะสมมุติว่าเขาเขาต่อสายยิงแบบเนี้ย ต่อหัวทำความสะอาดอ่ะ แล้วถ้าเผื่อเราไม่มีตรงนั้นอ่ะ ไอเนี่ยมันจะมีน้ำไหม มีใช่ไหมครับ พอคุณมีน้ำปุ๊บคุณเอาไปยิงฉีด ปี๊ด เป็นไง น้ำเข้าเครื่องเลย ดักแทบตาย ใช่ไหมดักแทบตาย ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น auto drain ทั้ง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 สองตัวครับ น้ำจะไหลออกนี่
อืมคือคือไหลออกเอง
ไหลออกเองครับ ไหลออกเอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีว่ามันจะไหลยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะ start stop ที่สตาร์ทที่หกบาร์ stop ที่แปดบาร์ โดยข้างในนี้จะเป็นตัวเขาเรียก pressure switch นะ pressure switch ก็หมายความว่ามันจะมีแรงดันแรงดันให้หน้า contact ติดกับจากเออง่ายๆนะครับ ตัวลูกสูบจะมีทั้งหมดสี่ลูก เป็นแผ่นไดอะแฟรมปุ๊บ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  ตัวนี้จะเป็นตัวดูดอากาศ ข้างล่าง เราดูดอากาศเข้าไป ข้างในมีกรอง ซึ่งถ้ามันไม่ตันจริงก็ไม่ต้องถอดเป่าบ่อย อย่าเหมือนสมหมาย สมหมายเป่าสักขาดเลย นะ ซึ่งเรียกว่าเพราะสมหมายไปไว้ข้างห้องลำ อ่า ตัวนี้เขาก็เลยตันบ่อย นะครับ
โอ้มีสองอยู่นะข้างข้างในวงข้างในบ้านโอ้โหคักเลย
เอออ่า มันกรองของมันคือเวลาเวลาเราถอดออกมาทำความสะอาดง่ายๆก็ดึงออกมาเฉยดึงปุ๊บมันจะเป็นกรองเหมือนกรองรถยนต์อ่ะกรองอากาศรถยนต์แล้วก็เป่าเบาๆ ใช้ลมนี้เป่า นะครับ ใช้ลมนี้เป่า อ่า แล้วก็เวลาทำงานโจ้ได้อธิบายไปแล้วคร่าวๆนะครับ เกิดปัญหาใดๆแจ้งเรา นะครับ ไม่ซ่อมได้ซ่อม ซ่อมไม่ได้เรียกเรา เนาะเครื่องรับประกันไม่ต้องห่วง เราไม่มานั่งโทษ ยู พี เอส ยู พี เอส ทำหน้าที่อะไร ยู พี เอส ทำหน้าที่หนึ่งแปลงสัญญาณไฟ สองสำรองไฟ เพราะเครื่อง Color Sorter อ่ะ มันสำคัญยิ่งเลยในการไฟกระชาก นะครับสำคัญยิ่ง ส่วนใหญ่ที่เขาขายให้เราอ่ะ มันจะเป็นตัวปรับแรงดัน ไม่ใช่ตัวสำรองไฟนะ เพราะไฟที่ต้องการเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบโวลต์ ตัวนี้ก็แค่เออโอเคสองร้อยยี่สิบโวลต์ไอตัวสำรองไฟหรือ stabilizer มันคือตัวแปลงสัญญาณให้มันเสมอที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ ถ้าไฟดับ มันสำรองไหม ไม่สำรอง
เอาตายแล้ว
อันนี้คือ ยู เอส พี ก็คือ Unit Unit Power Supply ก็คือ ไอตัวนี้นอกจาก แปลงไฟแล้วยังสำรองไฟด้วย อ่ะ คุณลองเปิดครับ เปิดเลย โอเค คราวนี้พอไฟเขียวมันจะขึ้นไฟเขียวไว้ว่ามันพร้อมทำงาน อ่ะ คุณเปิดเครื่องครับ โอ้โห เปิดตามขั้นตอนเลยเนาะ ดีมาก อ่า โอเค อันนี้เราจะสาธิตเรื่องของตัวสำรองไฟก่อน นะครับ อันนี้ก็เครื่องทำงาน นะครับ เครื่องทำงานปุ๊บ คราวนี้ขณะที่เราใช้งานไปไฟดับ ถอดปลั๊กเลย ถอดปลั๊กเลย ถอดเลย
หมดเลยใช่ไหม
ถอดเลย อ่า ถอดปลั๊ก
นี่ยังวะ
<laughs> ปึ๊บ ไฟดับ เห็นไหมครับ
อ๋อ เขาก็ยินเสียง
เครื่อง เครื่องตัวนี้มันก็จะขึ้นไฟสีส้ม คือ เอ้ย ฉันเอาไฟสำรองไปใช้นะ ฉันเอาไฟสำรองไปใช้นะ แจ็คก็มีหน้าที่ เอาไฟดับ ก็ค่อยๆเยื้อระยาดมาปิดเครื่องก็ได้ มันจะไม่กระชาก แต่ถ้าเป็นตัว stabilizer นะครับ เป็นตัว stabilizer คือมันจะตัด ตับ เครื่องมันก็จะเจอแบบนี้บ่อยๆ มันก็จะน่ากลัว อ่า โอเคไหม ทุกครั้งที่มันใช้ไฟสำรอง มันจะร้อง แจ๊กแจ๊ก แจ๊กกล้วยเลย <laughs> โอเคนะ ตัวต่อไปก็คือกล้องที่อยู่ด้านใน นะครับ กล้องที่อยู่ด้านในเนี่ยเราจะมีสองกล้อง หนึ่งกล้องด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้ สองกล้องด้านหลังจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งกล้องแต่ละกล้องอ่ะ กล้องของเราเราใช้ยี่ห้อนิคอน นิคอนของประเทศอะไร ญี่ปุ่นนะครับ เราใช้นิคอน แต่คราวนี้ไอ้กล้องอ่ะยังไม่สำคัญเท่าความละเอียดของกล้อง ปัจจุบันกล้องที่มีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย พิกเซล เราใช้ตรงนั้น ห้าพันสี่ร้อย พิกเซล ขณะที่เหมือนกับตัวเรา ดูทีวีอ่ะ โฟร์ เค เห็นไหม ชัดไหม โฟร์ เค ทีวีชัดมาก ไอ้ยูทูบเบอร์ หลอดไฟเห็นไหมหลอดไฟ เออ หลอดไฟเนี่ย หลอดไฟอ่ะ มันจะเป็นหลอดไฟประเภท แอล อี ดี ซึ่งสมัยก่อนมันจะเป็น ฟลูออเรสเซนต์ ฟลูออเรสเซนต์รู้จักอยู่แล้วเนาะ หลอดนีออน แอล อี ดี เนี่ยมันดีกว่า ฟลูออเรสเซนต์ตรงไหน ค่าความสว่างไม่ตกลง ค่าความสว่างไม่ตกลงก็คือมันให้แสงที่นวลตาและสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นกล้องมันจะเห็นวัตถุดิบได้ง่ายกว่า บางคนก็ใช้ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้กล้องไอ้เครื่องรุ่นใหม่มันใช้ แอล อี ดี อยู่แล้ว มันถูก มันถูกแล้วนะครับ แอล อี ดี ของเราใช้ยี่ห้อ Osram Osram ของประเทศอะไร อเมริกา นะ อเมริกา นะ อยู่ตรงไหน background อยู่ไหน สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า ใช่ไหมครับ ให้เราสังเกต background นะ อ่ะถือกล้องให้อาจารย์ ให้สังเกตสีฟ้านะ อยู่นิ่งๆเลยนะ อ่ะอยู่อยู่นิ่งๆนะ อ่า คราวนี้อาจารย์จะเปลี่ยน ดู background นะครับ background เปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยนค่ะ
เป็นสีอะไร อ่า อันนี้อาจารย์ตั้งโหมด ยิงเม็ดแดงออก เอ้ย ยิง ยิง ยิงเม็ดอื่นที่ไม่ใช่สีแดง background มันก็อะไรที่มันสะดุดมากล้องจับเจอ ไม่ใช่สีแดง ฉันยิงออกหมด
อืม
อ่า เปลี่ยนใหม่ครับ อาจารย์จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไงครับ เป็นสีอะไร background
สีขาว
สีเหลือง สีอะไร
สีอะไร
สีขาว
สีขาวเนาะมามาดูด้านนี้
ค่ะ
มาดู มาดู background หลัง background หลังสีอะไร
สีดำ
สีดำ
อ้าว
อ่าทางนี้ด้านนี้ หนูต้องกลับกล้องมาทางนี้ลูก เออ
อืม
เห็นไหม background จะเป็นสีดำ
ค่ะ
โอเค background ก็จะมีผลต่อต่อวัสดุที่เราต้องการจะยิงทิ้งหรือเก็บไว้ อ่า มีสงสัยไหม เอากลับคืนก่อน อุ้ย กลับคืนไม่เป็นวะ อุ้ย ช่วยกลับคืนให้หน่อยเร็ว เมื่อกี้อยู่โหมดอะไรก็คือหัวยิงหรือ ejector ejector อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับพวงเนี้ยพวงข้างหลังเนี่ยเห็นไหม พวงข้างหลังเนี่ยคือ ejector ที่เป็นพวงพวงกลมๆอ่ะหัวยิงอ่ะเห็นไหม
ค่ะ
อืมเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋ออ๋อ
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วมันก็จะถ่ายสายลมมาที่หัวเป่า
อืม
นะครับ เมนหัวยิงก็จะอยู่ชุดนี้ เราเครื่องเราตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเล็ก มีทั้งหมดสามสิบสองหัวยิง นะครับมีทั้งหมดสามสิบสองหัวยิง โดยหัวยิงเนี่ย มันทำมาจากวัสดุพิเศษใช้ยี่ห้อ เอส เอ็ม ซี ซึ่ง เอส เอ็ม ซี ก็มีหลายเกรดถ้าทำจากเหล็กคุณก็เจอสนิมหัวยิงพังบ่อย ของเรามันจะมีสองชิ้นส่วนอยู่ข้างในก็คืออลูมิเนียมกับทองเหลืองเท่านั้น นะครับป้องกันแบบป้องกันแบบป้องกันอีก นะป้องกันเบิ้ลแล้วหัวยิงมันป้องกันของมันเองอยู่แล้วแล้วก็ป้องกันเรื่องของน้ำกับน้ำมันอีก ที่เราเห็นนะ